เอานะครับ
สวัสดีครับกับผมพันตำรวจเอกธนชัยอุตสาหกิจดำรงตำแหน่งเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรภูตหลวงจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งมีความศรัทธาและเชื่อมั่นในวิชาโหราศาสตร์และฮวงจุ้ยนะครับ ครั้งหนึ่งซึ่งผมเคยมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่การงานและดำรงชีวิต ปัจจุบันนะครับจึงได้ปรึกษากับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งผู้ใหญ่ท่านนั้นจึงแนะนำให้รู้จักกับอาจารย์ยุทธอาจารย์ยุทธได้ มีความเชี่ยวชาญในวิชาโหราศาสตร์และฮวงจุ้ยเป็นอย่างดีนะครับอาจารย์ยุทธจึงได้แนะนำกับผมให้ มีการ ทำบุญ แล้วก็ มีการจัดโต๊ะที่ทำงานจัดห้องที่ทำงานตลอดจน มีการบูรณะศาลที่สลักหักพังซึ่งอยู่ในที่ทำงานของผมในสมัยนั้นซึ่งเป็นรองผู้กำกับอยู่ที่ สน.สุวินทวงศ์ นครบาลนะครับ ซึ่งปัจจุบันต่อมาหลังจากนั้นกับผมก็ได้ ทำตามที่อาจารย์ยุทธแนะนำไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก็ได้รับข่าวดีได้รับ ข่าวดีจากการเลื่อนตำแหน่งของผมเลื่อนเป็นตำแหน่งผู้กำกับในนครบาลและได้ดำรงตำแหน่งที่สถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่ จนกระทั่ง ปัจจุบันได้มาดำรงตำแหน่งที่นี่นะครับซึ่งศรัทธาและเชื่อมั่นในวิชาโหราศาสตร์ รวมถึงการจัดฮวงจุ้ยของอาจารย์ยุทธเป็นอย่างมากครับอาจารย์ยุทธได้แนะนำ และ ซึ่งได้ได้บอกให้ผมว่าไม่ต้องเชื่อนะครับให้ ให้ดูสถิติที่ เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราว่าชีวิตของเรามีสถิติการเกิดขึ้นเป็นอย่างไรหลังจากที่ได้ทำตามที่อาจารย์ยุทธแนะนำแล้วซึ่งผมได้ทำตามที่อาจารย์ยุทธแนะนำแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตในการดำรงตำแหน่งก็ดีขึ้นตลอดจนในด้านครอบครัวและชีวิตส่วนตัวก็ดีขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ครับขอบคุณครับ